อืม ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมคนเดิม คนดี ผม โกสึลูกรักทีวาครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ARK มือถือแล้ว อาจจะกระตุกหน่อยนิดนึงนะครับ รับของฟรี ได้อะไร ฮะ ระดับ ดีเลยว่ะ อ๋อ โอเคครับทุกคน เห็นหางไหมครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานก็ มีตัวอัปเดตมาใหม่เนาะ หนึ่งก็คือสามเขามาหมูตัวหมูหมูก็มีนะครับ อ่า สามเขาหมูนะครับ ลงๆเลยเนาะแล้วก็มีเต่านะครับ จระเข้ครับผมแล้วก็บีเวอร์นะ แล้วตัวที่เกาะหลังผมก็คือนกนกยูงนะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะเรามาดูสัตว์กินเนื้อเราบ้างดีกว่าครับทุกคน อ่า โอเคครับนกปากแหลมมีสองตัวนะครับเทอราโทดอนเนาะ อ่ามีคาโน่นะครับเพิ่งจับวันนี้เลยแต่ก็ไม่ได้อัดคลิปนะครับ จับพร้อมกับสไปโนเลยจับคาโน่เสร็จแล้วจับคาโน่สไปโนเลยนะครับ ก็ ไม่อยากให้เห็นภาพตอนจับเลยอะ ก็ ตลกมาก ตบสองทีผมเกือบตายเออ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวโหดอยู่เนาะ แล้วก็มี raptor อีกสองตัวนะครับ ก็ ตัวที่ผมจะใช้มากสุดก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับตัวแรกที่ ได้มา part หนึ่งนะครับ part แรกนะ เดี๋ยวจะทำเป็นซีรีส์ โอเคครับผม ภารกิจของเราวันนี้คือจับสัตว์เพิ่มนะครับ ไปดูซิว่าเราจะได้สัตว์อะไรเพิ่มหรือเปล่า เอาจริงนะ คือหลังจากจับคาโน่ไปเนี่ย ก็มีคาโน่ตัวใหม่เกิดมานะครับ แต่ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าไม่รู้วิวเยอะหรือเปล่า ก็จับตัวเดียวน่าจะพอแล้วเนาะก็ดูก่อนมีลงหน่วงหน่อยนึง ก็ ตอนนี้ ยาสลบไม่มีว่ะ อ่านาโคติกต้องกลับไปเอาแต่ที่คาไว้ร้อยกว่าๆก็หมดแล้วนะ เพราะว่าคาบลูกดอกยาสลบเนี่ย ก็เห็นเห็นอยู่เดินอยู่บนน้ำนี่แหละ เดี๋ยวดูดู คาโน่ เห็นไหม ไหนละ หรือจะจับคอยาวดี จับมอนโต้ไหม อยากได้บาเรลยูนิกอะ อ่า อ่า กดมาก่อน หายไปไหนเนาะ รอแป๊บนึงเนาะ มันดีเลย์หน่อย มันหน่วง นะมันหน่วง สัตว์มันเกิดเยอะเกิน หรือจะไปจับอ่าไอ ตัวอะไรนะ เดี๋ยวนึกชื่อก่อนนะสเตโกครับผม จับสเตโกดีไหม อ๋อเดี๋ยวลูกก็จะอัพละ ก็ถ้าถ้ามีเสียงรถหรือเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะ อัดคลิปข้างนอกบ้านนะเนาะ โอเค ก็อยากได้คาโน่ตัวนึงนี่เนี่ย ก็ไม่เห็นละ ไปตรงนู้นอาจจะเจออันตรายนะ ก็ หรือจะจับคอยาวดีมันโต อันนี้ก็ขอจับสัตว์ได้สักตัวก่อนเถอะครับ ถ้าเป็นสัตว์กินพืชมันจะดีนะครับมันจับง่ายกว่าสัตว์กินเนื้อเนาะ แต่สัตว์กินเนื้อนี่มันต้องรอนาน แต่สไปโนนี่ผมยัดยัดยาคูณสิบไปให้นะครับมันเวลากินเพื่อมันก็จับไวขึ้นนะ มันกินสองทีก็ตื่นละถ้าปกติไม่ยัดยาก็ น่าจะเป็นชั่วโมงอะกว่าจะตื่น แล้วคือค่าสลบมัน ลดไวมาก ก็ต้องพึ่งยานะครับ มีแค่ ขวดเดียวด้วยนะก็ให้สไปโนไปแล้ว มอนโต้นี่ ถ้าเรายิงตัวเดียวมันวิ่งมาสามตัวเลยนะ ถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยวิ่งมาสามตัวเลยนะ แต่ตัวนี้น่าจะสีสวยกว่าเนาะดูเวลก่อน อนาคตอาจจะจับเนาะ ลูกสามก็ น่าน่าจะได้อยู่ เอาไว้ฟาร์มเวอรี่แหละทางแทนสามเขาแหละ แต่ก็ยังคาพี่ขี่ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งดีกว่า ข้างหน้าดีโล เอาเดี๋ยวลูกดอกก่อนตอนนี้ใช้ลูกดอกยาสลบอยู่ เล่นในมือถือมันไม่ยากหรอก นะครับ นี่แหละ โอ้เจอละ โอ้ว้าว ว้าวว้าว ตายโอเค <coughs> ตอนนี้ก็ ยังไม่สามารถทำของเหล็กได้เนาะ เพราะเนื่องจากเลเวลเรายังไม่พอเนี่ย แต่ก็มีขวานเหล็กที่ drop มาอยู่นะครับ จากตีเคเนาะ ตีน้องเคเรานั่นเองครับผม ไอเคมันมาบ้านเราบ่อยมาก ดีนะทำรั้วหนามไว้เนาะ ว่าจะย้ายที่อยู่ใหม่ละ แต่ประเด็นคือจะขนไดโนเสาร์ยังไงนี่เนี่ย จับเยอะด้วยเลย เราก็มาไกลแล้วกัน มาทางนี้ดีกว่านะ นี่ ก็เตรียมโพล่าไว้ก่อนเดี๋ยวเจอ raptor แถวนี้ raptor ก็เยอะเหมือนกันนะ เห็น raptor กูอยู่แถวๆนี้ไปไหนแล้ว เห็นนะเคยเคยเห็นนะ ถ้าเจอทีเล็กก็อาจจะจับก็ได้นะ มันก็ไม่น่าเจอหรอก สเตโกหายวะ หายจริงๆนะเนี่ย ตอนนั้นก็ยังวิ่งมาเจอแถวๆนี้อยู่เลยตัวนึงนะ น่าจะโดนไดโนเสาร์แดงหมดแล้วล่ะ นะ เราจะไม่จับตัวแบบ ที่แบบว่า มือใหม่เขาจับกันเราจะจับตัวแบบ เอาโหดๆไปเลยนะครับปกป้องบ้านเรา เนี่ยตอนเนี้ย เวลก็กว่าจะขึ้น อีกเท่าไหร่เนี่ย เวลก็จะขึ้น ตรงนี้ นะ ก็เหลือไอ้ crafting skill ไว้ สิบสองอันนะ เอาไว้ craft ไอ้ตัว smithy แล้วก็ไอ้ pickaxe นะ ก็ เลเวลเราในเรา มัน craft ไม่ได้ แต้มมันไม่พอไง หรือจะเอามอนโต้ดิ สับสนอะไร ถ้ามอนโต้มันน่าจะลากเพื่อนมันมาด้วยนะ แต่ว่ามันก็ ฟาร์มดีแหละ นะครับ เออจับไม่ได้สักตัวนึง จับไดโนเสาร์ให้ได้สักตัวนึงก่อน ก็ปรับเสียงเกมแล้ว นะครับ แล้วคราวนั้นลงไปว่าเสียงเกมมันดังเกิน ดังกว่าเสียงพูดอีก หรือจับบีเวอร์ดี มืดแล้วมืดแล้ว นอนก่อนนอนก่อน ติดฐานติดฐาน โอ้ยติดฐาน คงไม่เปิดให้ด้วยฮะ โอ้ ยังไม่ถึงเวลาเลยนะ ยังไม่มืดพอหรอกหกโมงเย็นหรือไง ดูเวลาสิ <laughs> มันก็กลางคืนแล้วนี่นา ตื่นกัน เช้ามาพอดีโอเค หิวน้ำแน่นอนครับผม โอเค กินน้ำสักนิดนึง โอเค เดี๋ยวจะพยายามค่อยๆอัพเวลในเสาก่อน ตัวไหนเวลขึ้นก็จะอัพให้นะ สไปโนออกไข่แสดงว่าตัวเมียเนี่ย ตัวเมียแน่เลย คาโนเวลยังไม่อัพ โดโด โอเค ไป จับกันสักตัวเถอะ คลิปมันจะยาวกว่านี้ มาสร้างบ้านตรงนี้ได้เปรียบนะ มีรังบีเวอร์ให้ขโมยของตลอด ปลาตามเนี่ย ปลาปิรันย่าตามแดกนะ เห็นไหม เห็นเปล่า จับคาโน่นั่นแหละ แต่เราต้องขึ้นไปที่สูงอ่ะ หาตัวให้เจอก่อน ไปไหนของมันเนาะ น้ำหนักเราหนักอะไรเนี่ย โอ้ ของเยอะแฮะ น่าจะหนักไข่แหละ เดี๋ยวจะหาคิดตันก่อน ถ้า part นี้จับสัตว์ไม่ได้ก็ ขออภัยด้วยละกัน หาสัตว์ไม่เจอ มันจะเป็น อี พี ต่อ ทำเป็น อี พี อี พี ไป ก็แค่ก็เห็นอยู่แถวๆนี้นี่นะ ถ้าไปไกลแบบนี้คงไม่ได้แล้วนะ นี่ไง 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 อุ๊ย โอ้ย วอลสองดอกละเด้อคาโน่ น่าจะเวลหนึ่งละ อย่าวิ่งตามมันไป อย่าวิ่งตามมันไป มันวิ่งกลับมา อืม อืม อย่าตกเป็นกันใช้ได้ โอ้ ยิงยากแฮะ โอ้ติดหินแน่เลย โดน ตอนนี้แหละยิงฟรีครับผม เวลหนึ่งแน่นอน อ๋อสลบละเวลหนึ่งอะ เออตอนนั้นน่าจะเวลหนึ่งอะ เอ้ยเวลสี่นี่หว่า ดีกว่าตัวแรกนะ ตัวแรกเวลหนึ่งมาเลย ก็ถือว่าจับได้ดีนะครับ สีสวยนะ อ่า สีส้มตัดเขียวหน่อยนะครับ ยัดเบอร์รี่เลย เบอร์รี่ดำมีสองลูก ยัดไปก่อน เดี๋ยว เรากลับก่อน โอ้โห ได้จับแน่นอน บอกเลย เดี๋ยวได้ตัวนี้มากองทัพเราก็เก่งขึ้นนะครับ เรานาโคติกแป๊บ โอ้โห เสียลูกดอกไปเยอะเลย ลูกดอกยาสลบมันจำเป็นมากนะ ก็ ตอนนี้ไม่มีอะไรมากหรอก นะ เดี๋ยวไปเอานาโคติกก่อน ก็จะตัดไปตอนนี้ ยัดอาหารแล้วมันก็ใกล้ตื่นแล้วกัน เนาะ รออะไร อุ้ย วิ่งเลยบ้าน สงสัยที่ นี่นี่ในคุกในคุก โอ้มีแปดอัน เอามาสักเก้าอันแล้วกัน มันจะได้เต็มที่ของมัน แล้วก็เอาเนื้อด้วย เนื้อจากเอ่อแรปเตอร์ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ใกล้ๆจับได้แล้วกันเนาะ แล้วเจอกัน โอเคครับทุกคนก็ตัดไปตอนที่เราใกล้ตื่นแล้วนะ <coughs> ก็ รอรอนานอยู่นะครับทุกคน รอนานอยู่มากรอนานมาก จะตื่นแล้วอีกคำเดียวนะโอเค ตอนนี้เราห้าแล้วนะ จากเมื่อกี้เพิ่งสี่ใช่ไหม ในการเลยโอเค ก็ ตอนนี้ผมเอาเวลอัพด้วยเนาะ โอเคทุกคนเรามาอัพเวลเราดีกว่า เอา เอา อืม น้ำหนักแล้วกัน มี ตอนนี้มียี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปด พอแล้ว โอเคทุกคนไปหาตัวสมิตี้ดีกว่า รอนานละ พาคาโน่ลงไปด้วย ถึงก็ต้องเอาแรปเตอร์มาเฝ้าอ่ะ เพราะว่าตัวอันตรายมันเยอะเนาะ ไม่ ลืมไปอ่ะ มามามา จะพาทางนี้หน่อย ทางนี้น้ำมัน ตายแล้วไดโนเสาร์วิ่งอย่างนี้ เราสแตมิน่าก่อน ไดโนเสาร์สแตมิน่าน้อยนะ มามานี่มานี่ ไปโน เมื่อกี้คือที่เก็บไข่กับไปโน คือไม่ได้เผามันตามมาด้วยนะว่ามันตามมานะครับ โอเคอยู่แค่นี้แหละ เดี๋ยวเผาจะจะไปโนตามมา ถ้าเองมันได้เนาะ ไปโนอัพเวลแล้ว ก็จะไปโนเวลอัพแล้วเก็บไข่มัน บอกเลยไข่ไปโนโคตรหนัก คือต้องฝากไข่มันไว้กับมันอีกอะ โคตรหนัก เดี๋ยวอัพเวลแล้วกัน สไปโน อ่ะ น้ำหนักไป ตามพ่อมานะลูก ตามพ่อมาดิลูก นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ แค่นั้นแหละเออมึงพังป่าแล้วมึงก็อยู่แค่นั้นแหละ โอ้หิวตอนนี้ที่หิวนะ เอาแล้วเออกินวอลลี่เลย โอเคครับครับตัวสมูทตี้กันดีกว่า ใช้อะไรบ้าง ตอนนี้ตัวหนักจัดเลย เหล็ก หิน หนัง เหล็กไม่มี เหล็กก็ไม่มีปัญหา ก็ตรงนี้ ใช่เท่าไหร่ ไม่รู้เอามาก่อนสามสิบ หินหกสิบแล้วก็หนัง หนังก็ เฮ้ยเหรอ หนังหมดแล้วเอ้ยแต่สิบสาม ประมาณก็ สี่สิบอ่าแล้วก็ อะไรนะ อะไรบ้างนะ มี หมูย่างอยู่แล้วก็อ่ะขาดเหล็กนะ ขาดเหล็กห้าอัน มีสี่สิบห้าพอดีเลย โอเคเดี๋ยวครับต่อ จะได้ไม่มีของเลยนะครับ โอเคไม่เกะกะ ได้ตัวมาแล้ว ตัว ตรงนี้ไม่ได้หรอ อ่าตรงนี้ โอเค หนัง ไม้ ใส่ไปทั้งหมด ออก มา แล้วก็เหล็กนิดนึง ข้างโอเค เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยไม่คิดเป๊ะเลย ก็จะง่ายนะครับ ก็ครับที่ขุดมันไว้ คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะครับผม ก็ เก็บยากมาก ให้คนยิงออกไปเลย เราลองเริ่มใช้ของเหล็กแล้วล่ะ ฟาร์มดีกว่าด้วย ก็ของที่ไม่ได้ใช้ก็ฝากไว้หน่อยนะ เผื่อมันจะจำเป็นนะน้องๆ อนาคตอาจจะเอาคอสโบมาใช้ได้นะ อนาคตนะแต่ไม่รู้เวลเท่าไหร่ ก็ แล้วก็ เผาได้ก้อนเดียวครับ ถึงจะเป็นเหล็กสองก้อนก็เถอะ เผาเลย ก้อนเดียวได้ ก็ดูด้วยดีกว่า ตอนนี้เราเวล ยี่สิบสอง ยอดไปเลย ยี่สิบสองปลดล็อกอะไรบ้างนะ ร่มชูชีพบ้างเหรอ ร่มชูชีพ น่าจะรู้ดีว่าที่ขี่ของตัวอะไร อ๋อคอสโบได้ปะ ได้ ยี่สิบห้านะเวลยี่สิบห้า โอ้ ก็ เดี๋ยวปิดคลิปแบบสวยๆแล้ว ไม่น่าเห็นเลย การ ชื่ออะไรวะ นั่นดิ เดี๋ยวนอนก่อน โอเค ตื่นมาแล้วตอนนี้ก็หิวมาก เห็นไหมตรงนี้หลอดอาหารเราคือหิวมาก โอเคครับทุกคนปิดคลิปแบบสวยๆ เดินไปไหนแล้ว โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ตอนนี้ก็จบไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ แหมดีเลยแล้วก็ทำอูบ